ครับสวัสดีครับผมหมอลำก้องศิลป์ ฟ้าล่วงบนจากคณะกู่แคนสคูลครับ ในเรื่องรับบทเป็นอาจครับอาจนี่สิเป็นคนที่โกกล้ากระโชกโหกหากมีความบ้าหมอลำมีความบ้าคลั่งสูงแล้วก็เป็นคนที่ลืนคว่ำครับ
หมอลำมันก็มีหลายแบบหลายแบบแล้วแบบใดล่ะมึงสิเอามาเฮ็ดเพลงมาเนี่ย
มึงก็ยกตัวอย่างให้มันเบิ่งเปียงอย่างเช่นทำนองขอนแก่น
ใกล้เข้ามาถึงแล้วคือเวลาเนาะมา
ตั้งไว้ตั้งไว้
เล่นโอ้เด้ผมสิลำกะละแม่นตั้งไว
ทำนองกาฬสินธุ์
้
บัดนี้ฟังเด้อท่านครูอาจารย์คนเฒ่าแก่ทั้ง
เต้ยดอนตาล
โอเดพระนางเอ๋ยฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องโยน
ทำนองอุบล
เอาทำนองเม็กซิกัน
บีตราเย ก็เป็น ตัวละครของของผมนะครับในเรื่องก็คือเป็นยังเป็นนักศึกษาอยู่แล้วก็คุณพ่อนี่จะจะให้ไปเป็นตั้งใจเรียนจะให้ตั้งใจเรียนเพื่อที่จะเป็นเจ้าคนนายคนแต่ว่าผมนี่ไม่ได้ชอบที่จะเป็นคนในคนอ่าเป็นเจ้าคนนายคนแต่สิ่งที่ผมรักและสิ่งที่ผมทำในเรื่องหนังเรื่องนี้ก็คือผมสิเป็นหมอลำ
พ้องบ่ว่าบ่ที่ไปเฮ็ดวงหมอลำกับซุ่มกูน่ะ
เราสิกล้าว่าหยังข่อยสบาย
สบายพอมึงตีกูบอกมึงกลับไปเรียนให้มันจบ
ข่อยสิเป็นหมอลำ
มึงต้องไปเรียน แต่ยังว่าคนที่เป็น หมอลำเออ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  มึงก็ต้องสแต็ก
เป็นตาฮักเป็นตาสั่ง <laughs> อย่าลืมไปเบิ่งกันด้วยครับพี่น้องการันตีความม่วนการันตีความขวงการันตีความห้าขี่แตกขี่แตนแน่นอนครับยี่สิบสี่นี่ทุกโรงภาพยนตร์ครับ